มาครับมาครับมาครับตำบะก๋วยเต้ใส่น้ำปูครับผมก่อนอื่นขูดบะก๋วยเต้ก่อนครับสูตรนี้ผมจะใจวิธีขูดเอาเนอะมันเข้าน้ำเข้าเนี่ยเลยนะครับนะไผ่มักซับกับซับก็ได้ครับผมมักขูดบะก๋วยเต้อย่างมาแกนน้อยแฮะนะครับ <laughs> กินคนเดียวนะครับนะคกเดียวน้อยๆพอแล้วครับตำนักมันจะล้ำบะก๋วยเต้นี่นะตำหมกกินคนเดียวหมดแล้วก็ซ้ำเลยนะครับเนาะเรียบร้อยแล้วครับบะก๋วยเต้ที่เขาขูดไว้มาเริ่มตำกันเลยครับก่อนอื่นใส่หอมเตียมนะครับเนาะ แล้วก็ พริกแดงพริกแห้งก็ได้นะครับอันนี้ใส่เป็นพริกแดงๆจินดาเลยครับเนาะ ใส่ไปสี่เม็ดเอา สูตรนี้ใส่ขิงด้วยนะครับเนอะพี่น้องนะตางพะเยาแม่ใจนะครับเนาะเปิ้นว่าตำมะเขือเทศใส่น้ำปูนะใส่ขิงไปตัวล้ำอยู่ครับเนาะลองพอแล้วผมเคยกินเตอนะครับข้างแรกเหมือนกันนี่แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวตำมะเขือเทศใส่น้ำปูนี่ผมกินมันนะครับเนาะ ใส่พริกจินดาไปสี่เม็ดขิงแหมผมว่าเผ็ดละดีนะป่าห้าครับผมป่าห้าป่ากระดีนะครับเนาะป่าห้าเมียงครับ นี่ครับผมใส่ลงไปสัก หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นใส่บะทัวครับผมบะทัวฟักยาวนะ น้ำปูครับผมเนาะน้ำปูเอาอย่างมากินแรงนะครับเนาะกระปุกละเก้าสิบกรัมห้าสิบบาทก็จะส่งเริ่มต้นที่สี่สิบครับเอาสนใจสั่งซื้อตักแชทหาเพจเอาอย่างมากินแรงได้เลยนะครับเนอะเอาไปใส่ยำนอยางคือครับ นี่ผมก็ใจมาหลายคาบแล้วครับดูนี่นะ ไผว่าชักเตือตำส้มใส่น้ำปูขอเอิมนะผมกินแต่น้อยแล้วครับเนาะ มันเคยต้องร้องครับเนาะ บอกอะไรตัวอีครับล้ำใส่ปกติลงไปครับ มะเขือส้มนี่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับเพิ่มสีสันนะครับเนาะผมจะใส่ไว้เหี่ยสักสามแกนเนาะ ใส่ไปเลยครับ บะกอกปลานะครับบะกอกปลานี่สมัยหน้ามันออกนักๆอ่ะผมเอาแจ่ฟิตไว้ครับเนาะ ใส่ไปตึงแกนมาเนี่ยใส่ตึงเปลือกตึงแกนเลยเอา คนเมียงเขาเป็นต่ำกันนี่นะครับเนาะ อีเลยครับนี่ นี่ฮะ ถ้าขูดแล้วเอามาต่ำอยู่โอ้โห มันเข้าน้ำเข้าเนื้อ น้ำลายปุสุเหย น้ำลายผมปุขนาดไหน ใส่ส้มมะนาวก็ได้นะครับ แต่ถ้าได้ใส่ส้มบะขูดมันซ้ำคือมันหอมประมาณนี้ผมมักส้มครับนี่คือตัวเองครับ <laughs> โอ้โห ดำๆนี่คือน้ำปูนะครับเนาะ น้ำปลามันใส่นะครับเนี่ยเพราะว่าน้ำปูกับปลาห้าก็ถึงมีความเค็มอยู่แล้วเนาะ หอมตะกี้ลักจิ้มพอกำครับผมรู้สึกว่ามันอย่างครบครับเนาะลืมใส่ชูรสครับเนาะ <laughs> ตอนนี้ใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับเอาไปเดี๋ยวเราตักไปจิ้มเลยครับ กอกดู เอา สุดยอดก่ะหอมสดๆนี่นะครับเนาะดู เนี่ยหอมซอดหอมซอด กินกับข้าวนึ่งลำได้แต่ครับ กินตอนฮ้อนๆกินมาตอนซ้ำคือ หืม